สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับพบกับไม่เป็นไร Studio อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบเล่นเกมใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใน App Store และก็ใน Play Store นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็คือเกม Marvel Revolution นะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวานนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้ iPhone XR เครื่องนี้นะครับ เป็นตัวทดลองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะเล่นได้ไหม ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟวากันดา5นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมลองเล่นไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ แล้วมาดูกันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างและ iPhone XR นะครับยังเล่นไหวไหม ผมจะทดสอบเกมนี้นะครับโดย 3 เครื่องเลยนะครับ ก็จะเป็น iPhone 11 1 เครื่องนะครับ iPhone XR ก็ Huawei Nova 5T นะครับ <coughs> นี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับของ Marvel นะ ซึ่งผมเล่นเป็น Doctor Strange นะครับ เราทำภารกิจเลยดีกว่า ผมขอถ่ายเป็นช็อตเดียวไปเลยนะครับ เป็นเกมแนว RPG นะครับ กึ่ง Open World นะ ซึ่งอาจเหมือนเกมจะต่อยอดมาจากเกม เขาเรียกอะไร เกม Marvel Future Fight อะไรอะ แต่ว่าเขาทำได้ดีนะ ฉาก cutscene ฉากการพูดของตัวละครนะครับ เหมือนเราดูหนังหนึ่งเรื่องเลยนะ ไม่มีอาการกระตุกนะครับ เห็นไหม หลังจากเมื่อคืนนะครับ ผมสู้กับพวกอัลตอนไปนะ ขอใช้เป็นการเดินดีกว่าทุกคน เดี๋ยว <coughs> ขออภัยนะครับ หากเล่นไม่ถนัดเนื่องจากมองผ่านกล้องนะครับ บวกดิ เราเล่นเป็นสายเวทนะครับ Doctor Strange เกมทำมาได้ดีมาก ผมโหลดล่วงหน้าไว้ตั้งแต่วันที่ 24 นะครับ แล้วก็ได้มาเล่นจริงๆก็วันที่ 25 ครับ นั่นก็คือเมื่อวาน แต่จากเมื่อวานนะครับ ผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปก็เลยได้มาถ่ายวันนี้แทนนะครับ แต่เช้าเลย หลังจากเมื่อคืนผมสู้กับพวกเอาตอนไปนะครับ มันเก่งพอตัวเลยนะเอาตอนเนี้ย แต่พวกไซบอร์กพวกมันไม่เท่าไหร่อ่ะผมว่าเอาตอนเก่งกว่าเยอะเลย ภารกิจต่อไปครับ <coughs> iPhone XR นะครับ ยังเล่นไหวนะ ที่ผมเล่นมา ช่วงที่ใช้เอฟเฟกต์ใช้อะไรไม่มีอาการกระตุกให้ผมเห็นนะครับ เครื่องยังไม่ร้อนนะ แต่ผมก็ ก่อนจะโหลดนะครับ เขาว่าใช้เอฟเฟกต์เยอะมาก ผมก็ คิดในใจว่ามันอาจจะกินเอฟเฟกต์เท่ากับ Genshin Impact นะครับ แต่อันนี้เหมือนไม่เลยอะเหมือนว่า Genshin Impact จะกินสเปคมากกว่านะครับ ไปต่อครับ ที่เลือกตัว Dr. Strange มาเล่นนะครับ เนื่องจาก ถ้าผมเล่นเกมอะไรนะ ผมจะเล่นแต่สายเวทนะครับ สาย mage ขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวจะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะครับ แค่มาทดสอบการเล่นให้ดูนะ เกมทำมาได้ดีนะครับ ฉากต่อสู้นะ ภาพสวยอยู่นะ แต่ถ้าจะเล่นแบบ Open World มัน สำหรับผมมันดูวุ่นวายยังไงไม่รู้ว่าเดินไปก็มีแต่ใครบ้างก็ไม่รู้ แต่ฉากต่อสู้ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยว <coughs> ดูการใช้อันตินะครับ ไม่สู้แล้ว ถ้าทุกท่านชอบคลิปของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้นะครับ มันมีจังหวะที่มันกระตุกอยู่นิดๆ ย้ำนะครับ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าทุกท่านโหลดมามันจะมีฉาก cutscene เปิดเกม อันนั้นสุดยอด คลิปนี้ผมเล่นยาวๆเลยดีไหม เล่นได้นะครับ ไม่มีอาการกระตุกนะ ทุกคน ลงดีครับ เครื่องไม่ร้อนนะครับ ไม่มีอาการร้อนให้เห็นด้วย อะไรเอ่ย ขอข้ามไปนะครับ กวาดล้างศัตรูที่เหลือ เยอะอยู่นะ ตอนแรกผมจะเลือกสตาร์ลอร์ดนะครับ เนื่องจากเป็นตัวละครใน comic ที่ชอบพอๆกับด็อกเตอร์สเตนเลยนะ ซึ่งตัวเกมนะครับทับ อุ๊ย ขออภัยครับทุกคน เมื่อกี้กล้องมีปัญหานิดนึงนะครับ มันจะดูวุ่นวายนะทุกคน แต่มัน สนุกเอาเรื่องอยู่นะ เห็นว่าบางคนนะครับจากกลุ่ม Marvel กลุ่มอะไรนะครับที่เขาเล่นกันคืนหนึ่งเขาไปเวล70กันแล้วอ่ะโหต้องขยันเล่นขนาดไหนอ่ะ ไม่อ่านนะครับเราข้ามไปเลย เมื่อกี้รุนแรงไปหน่อยกล้องขยับ <laughs> นี่นะครับทำออกแบบตัวด็อกเตอร์สตีเฟนสเตนมาได้ดีมาก อันนี้เป็น Punisher นะครับ อีกหนึ่งตัวละครที่โหดดิบเถื่อน เนี่ยจริงๆปกติผมเป็นคนไม่ชอบเล่นเกมนะครับ แต่เกมนี้ถือว่าทำออกมาดีมาก และคาดว่าจะมีอัปเดตปล่อยมาในอนาคตอีกมากมายนะครับ ตอนนี้ตัวละครยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ตัวหลักๆก็จะมีแค่ ไม่ถึง10ตัวนะครับ ตัวหลักที่เราเลือกเล่นน่ะ ก็จะมีพวก Iron Man นะครับ Doctor Strange Star-Lord นะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็น Black Widow แล้วก็ Spider-Man นะครับ ส่วนที่เหลือผมยังไม่แน่ใจนะ มีตัว Storm ด้วย ใช่ เฮ้ย เกือบไม่ทันทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับมาเกม Marvel Future Revolution นะครับ เป็นเกมแนว RPG นะครับ กึ่ง Open World ที่เปิดตัวมา เพิ่งเปิดตัวมาเมื่อวานนะครับ อย่างเป็นทางการนะ เปิดตัวมาเมื่อวาน และ iPhone XR นะครับ ในกลางปี 2021 นะครับ ยังรันเกมนี้ไหวนะครับ ไม่มีการกระตุกให้ผมเห็นเลย เครื่องไม่มีอาการร้อนนะครับ ตอนแรกผมก็กังวลนะครับ ว่าจะกินสเปคเท่า Genshin หรือเปล่า แต่ ผมคิดผิดนะครับ มันไม่กินสเปคเท่า Genshin ถ้าท่านสนใจนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่เซิร์ฟวากันดา5นะครับ หลังจากเมื่อวานมีแต่เซิร์ฟเต็มทั้งนั้น ก็เลยได้เซิร์ฟวากันดา5นะครับ ถ้าสนใจก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ของเกม Marvel Future Revolution นะครับ อาจจะเป็นเครื่อง iPhone 11 นะครับนำมาทดสอบหรือไม่ก็ Huawei Nova 5T นะครับ ไม่อาจจะเป็น iPad Gen 7 หรือ iPad รุ่นใหม่ๆนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมได้วันนี้นะครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ทุกท่านชอบคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ